วันนี้มาที่บขสหมอชิตครับ มาอัปเดตช่วงไวรัสโควิดระบาด ตอนเข้าก็มีตรวจสอบอุณหภูมิแล้วก็สแกนแอปไทยชนะครับ
บัตรประชาชนด้วยนะครับบัตรประชาชน
ที่มีเพิ่มเติมขึ้นมาครับนอกจากเช็คอินไทยชนะแล้วยังมีการตรวจบัตรประชาชนนะครับเพราะเพราะว่า ห้ามต่างด้าวเนี่ยครับเดินทางในช่วงนี้นะครับผมก็ไม่แน่ใจเรื่องกฎระเบียบแต่ว่า ทางรปภเขายืนยันอย่างนั้นนะครับก็ต้องแสดงบัตรประชาชนด้วยนะครับเข้ามาที่บขสหมอชิตครับนี้ที่มีขายตั๋วแล้วนะครับสายอีสานที่เห็นนี่ครับมีกิจการทัวร์ เชิดชัยทัวร์นะครับมีใบสุรินทร์ราศีสไล นครพนมนะครับเบอร์โทรศูนย์ สอง เก้า สาม หก สาม แปด ศูนย์ หกนะครับศูนย์ สอง เก้า สาม หก ศูนย์ ศูนย์ สี่ สามครับผม ก็มีแอร์ชัยภูมินะครับศูนย์ สอง เก้า สาม หก ศูนย์ ศูนย์ สาม เก้าไปชัยภูมิจตุรัสครับนู้นมีโลตัสพิบูลนะครับศูนย์ สอง เก้า สาม หก สอง เจ็ด แปด หนึ่งนะครับศูนย์ สอง เก้า สาม หก ศูนย์ เก้า ห้า หกครับ ช่องสิบเก้า ยี่สิบ แต่ก็มีหลายเจ้าที่ยังไม่ได้ เปิดจำหน่ายนะครับที่ปิดไฟเอาไว้นะฮะ อาหารยังปิดนะครับมีซันบัสไปชัยภูมิเลยศูนย์ สอง เก้า สาม หก สาม เก้า เก้า สามมีชานทัวร์ศูนย์ สอง หก หนึ่ง แปด ก็มานั่งกินโดนัทนะครับเขาลดราคาพิเศษ ตอนนี้ก็โดนัทสองกาแฟนี่เจ็ดสิบเก้าบาทเท่านั้นนะฮะ บรรยากาศก็เงียบเหงานะฮะ นี่ผู้โดยสารก็เงียบนะครับ ก็น่าจะมีรถวิ่งประมาณครึ่งหนึ่งแล้วก็ ในทุกเส้นทางก็คงไม่วิ่งทุกรอบนะครับบางที่อาจจะมีแค่ รอบเดียวหรือว่าสองรอบนะครับอันนี้ต้องเช็ค search หาชื่อบริษัทที่เราต้องการนะครับแล้วก็ ลองโทรถามดูนะฮะ ตอนแรกว่าจะถามว่ามี สายไหนวิ่งไม่วิ่งมั่งครับมันมีเยอะมากครับทั้ง สายเหนือสายอีสานแล้วก็สายไปภาคตะวันออกที่รวมอยู่ที่ หมอชิตนะครับ ก็เป็นว่า ไปขอเบอร์มาครับของฝ่ายประชาสัมพันธ์นะฮะ ก็ให้โทรที่เบอร์นี้ครับ ศูนย์ สอง เก้า สาม หก สอง แปด ห้า สอง ถึง หก หกครับ ศูนย์ สอง เก้า สาม หก สอง แปด ห้า สอง หก หก นะฮะ โทรได้ตั้งแต่ประมาณตีห้ากว่าๆจนถึง เกือบสี่ทุ่มนะครับโดยประมาณนะครับ เขาโทรสอบถามเรื่องรถที่มีวิ่งไม่วิ่งที่หมอชิตนะครับ ครับตามเบอร์นี้นะฮะ ด้านบนนู้นก็มีตรงนี้ก็ชั้นบนมีกาแฟมวลชนแล้วก็มีเซเว่นเปิดอยู่นะฮะ ก็วันที่ถ่ายนี่ก็แปดวันที่แปดมิถุนายนสองห้าหกสาม สองศูนย์สองศูนย์นะครับคนก็เริ่มกลับมาขึ้นรถก็มีเที่ยวมากขึ้น นะครับแต่ว่าหลาย รถหลายเที่ยวนี่ ยังจะวิ่งอยู่อย่างเช่นนครชัยแอร์ตอนนี้เนี่ยจะไปขึ้นที่ ศูนย์นครชัยแอร์ครับ นี่โรงอาหารอะไรก็ปิดหมดครับทั้งชั้นล่างชั้นบนนะครับปิดหมด มีแค่บางร้านที่เปิดเท่านั้นพวกเซเว่นอะไรต่ออะไร ลิฟต์ขึ้นได้ไม่เกินห้าคนนะครับแล้วก็มีพวก น้ำยาล้างมืออะไรให้เป็นระยะครับ ร้านนวดเปิดนะครับร้านฮั่วเซ่งหงเดลี่ควีนปิด นี่ก็บรรยากาศชั้นล่างครับเซเว่นใหญ่ข้างล่างก็เปิดนะฮะ ผู้โดยสารก็ยังน้อยอยู่นะครับ ก็ซื้อน้ำกินนะครับ จากตรงเซเว่น ตรงนี้เขาเหมือนกับตั้งประตูใหม่นะฮะเซเว่นนี้เพิ่งเปิดมาวันที่หนึ่งนะหยุดไปสองเดือนนะฮะ วันที่หนึ่งที่ผ่านมาเนี่ย บขส.สายใต้ไม่น่าจะมีการวิ่งกันหลายสายนะครับเพราะว่า ในหลายพื้นที่ยังมีปัญหาเรื่องโควิดอยู่แล้วก็การกักบริเวณนะ เมื่อกี้ถามบขส.แล้วครับสายใต้จะเริ่มมี ตั้งแต่วันพรุ่งนี้คือวันที่เก้านะครับนะ ก็วันที่เก้านี่จะเริ่มมีกันมางั้นคิดว่าช่วงนี้เนี่ยจะเริ่มมีกันมามากขึ้นเรื่อยๆครับ ธนาคารกรุงไทยเปิดครับธกส.เปิดนะฮะ ดังกินโดนัทเปิดอินทนิลเปิดนะครับแล้วก็ สหกรณ์บขส.ร้านเครื่องแบบตรงนี้ก็เปิดครับโนบิชาที่ผมทานอยู่นี่ก็เปิดนะฮะ แล้วก็ หวยมีขายแล้วนะครับ มีคนบอกว่าวันนี้ผู้โดยสารเริ่มเยอะแล้วครับนะฮะ เราบอกว่าก่อนหน้านี้เงียบเหงากว่านี้เยอะครับที่หมอชิต ทางออกหลายด้านจะถูกปิดเอาไว้นะครับ ดังนั้นเนี่ยจะออกได้ตามจุดเข้าได้ตามจุดเท่านั้นนะฮะ ส่วนตรงนี้ก็เป็นด้านนอกด้านล่างนะครับ ก็เหมือนกันเปิดแค่บางจุด ส่วนใหญ่จะเป็นสายเหนือตรงนี้ ก็หมอชิตครับ มีเปิดบ้างไม่เปิดบ้างนะฮะ ก็ตรงนี้เนี่ยเดี๋ยวก็ ใครจะไปที่ไหนยังไงก็โทรถามตามเบอร์ที่ ให้เอาไว้นะครับฝ่ายประชาสัมพันธ์นะฮะ เพราะบางจุดเขาก็เปิดบางจุดก็ไม่เปิดนะฮะ ขึ้นอยู่กับเส้นทางแล้วก็ บางเส้นทางเปิดก็จริงแต่ว่าต้อง วิ่งไม่ครบเที่ยวนะครับนะก็ต้อง ตาม ข้อมูลไปนะครับว่ายังไง แล้วก็ เรื่องที่นั่ง เรื่องอะไรต่ออะไรก็ต้องสอบถามเขาแล้วกันนะครับนั้นจะได้ข้อมูลที่ ตรงมากกว่านะครับก็ยังเงียบเหงาอยู่ครับหมอชิต ปกติเนี่ยจะมีรถวิ่งเข้าออกตลอดเวลาครับ แต่วันนี้ก็ยังเงียบเหงาครับ ยังไงก็โทรมาถามก่อนที่จะเดินทางมานะครับบางเที่ยวก็ไม่มีรถ นะฮะ นี่ก็เป็นด้านหน้าส่วนตรงนี้เป็นฝั่งรถตู้นะฮะที่มีจอดก็ ไม่ได้ มากันครบนะครับ ดูแล้วเนี่ย ก็ยังหลงเหลง ว่างๆอยู่แต่วันนี้เนี่ยเขาคนก็บอกว่า เยอะกว่าวัน ก่อนแล้วครับ เนี่ย แล้วพบกันใหม่กับ Channel feelthai ใน YouTube ครับสวัสดีครับ